สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมพี่ต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มนะผมแพ็กกระต่ายกาเล็กซี่นะผมซึ่งเขาจะมีตัวเลข run number ให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าเท่จัดผมทุกคนตอนนี้ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า นะผมคืออันเนี้ยพี่ก้ามีอ่าเขาเรียกแบบ วี ไอ พี level แปดนะครับผมมันก็เลยได้สิทธิ์ในการเข้ามาสุ่มก่อนนั่นเองนะครับผมใครที่ว่ายังไม่ level แปดก็ต้องรออีกประมาณสามวันนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสุ่มมาเลยนะครับผมอ่ะไอ้ก่อนอื่นผมพาทุกคนไปดูก่อนว่ามันมีกระเป๋าที่ผมชอบมากๆนะครับผมกระเป๋าตัวนี้ครับผมทุกคนนะโคตรเท่สีสันมันอะโคตรแจ่มอะซึ่งผมว่าเป็นกระเป๋าที่ว่าแบบเอ้ยควรสุ่มไว้นะผมว่าเนี้ยเท่จริงไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกตอนไหนนะครับผมทุกคนแล้วก็มี skin ปืนขอดนะครับผมตัวนี้จะบวกระยะ อา หนึ่งนะครับผมแม่นยำสองนั่นเองครับแล้วก็จะมีกล่องสิ้นใจนะครับผมหรือว่ากล่องดวงใจนั่นเองเป็นเจ้ากระต่ายนะครับผมแล้วก็ชุดของมันเป็นแพ็คหลักนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันจะมีเมื่อกำจัดศัตรูแล้วก็เมื่อยิงศัตรูล้มนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่ผมทุกคนชุดเนี้ยเออแต่ตรงๆนะย้อมสีเหมือนเดิมอะย้อมสีขายอีกแล้วอะมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเลยดีกว่าว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ครับดูดิมันจะเค็มปีไหมโอ้โหแม่งโทเค็นล้วนเลยว่ะโอ้โหเฮ้ยเอ้ากระเป๋าออกง่ายนะเนี่ยเฮ้ยกระเป๋าออกง่ายกว่าผมทุกคนนะสมใส่ไปเลยครับเฮ้ยกระเป๋ามาแล้วว่ะกระเป๋าสวยนะใช้แค่สี่สิบเก้าโทเค็นเองอะดูดิ skin เฮ้ยกล่องดวงใจมาแล้วผมทุกคนครับสวมใส่ไปเลยต่อเลยครับก้าขอแบบ skin ปืนได้ปะจะครบแล้วโทเค็นเราจะได้ชุดได้แล้วฮะเพราะว่าตอนแรกเรามีอยู่แล้วประมาณร้อยโทเค็นนะครับผมทุกคนไม่ออกสุ่มต่อไปเราจะเอาอีกเราเอาอีกจัดไปสามร้อยสามร้อยโทเค็นไปคนดูฮะดูดิว่า skin ปืนจะออกไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหุ้ยร้อยโทเค็นเมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ร้อยโทเค็นอะเห็นปะว้าวแต่ตัวเลขตอนนี้ยังไม่สวยเลยอะผมทุกคนนะโอ้มีคนไปแล้วสองเก้าสามหนึ่งใครซื้อไปสามชุดแล้วกูล่ะจบจบเลยพันนี้ช่างมันกูแลกแล้วไม่รอแล้วอุตส่าห์รออืมอืมไม่รอใครแล้วกูอะสองเก้าสามเจ็ดโอ้โหแม่งกูไปไกลเลยว่ะผมทุกคนนะเก้าสามเจ็ดงวดนี้ออกแน่ ไม่น่าเลยกาเอ้ย ติดตั้งทั้งชุดไปเลยผมทุกคนครับผมแต่ก็จริงๆนะว่าใครที่มาเมื่อคืนมาคนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะใครได้เลขแรกไปนะครับผมทุกคนนะเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับผมนี่เป็นไงชุดมันจะตัวใสๆนะครับผมเสื้อมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ที่ผมชอบนะครับผมก็ในส่วนของไอ้กระเป๋ามันอันเดียวเลยครับผมเพื่อนๆนี่แล้วมันสวมใส่แสดงหน้าเกมไปด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ skin ปืนคอร์ดครับเราแรกมาเลยครับนี่มาแล้วจ้าพี่ก้าจ๋าสวมใส่ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปดูดิว่าปืนคอร์ด skin มันเนี่ยจะรอดหรือ
Don't blink.
เปล่านะครับผมเราไปดูในเกมเลยนะครับมาแล้วครับตอนนี้มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้เลยครับผมทุกคนดูดิกระเป๋าเป็นสวยจริงชุดเป็นไงบ้างคุณดูลองรีวิวกันดูนะ
The show's about to begin.
มันจะเป็นแสงแบบสะท้อนแสงอ่ะสีม่วงๆอ่ะ สวยไหมคนดู มันก็เหมือนย้อมสีอะผมเห็นตุ๊กตาที่ย้อมสีบ่อยมากเลยนะครับผมทุกคน
I'll reclaim what was taken from our people.
มา แล้วจ้า ผมทุกคนโอ้โหมันเป็นสกายวิ่งอันนี้อยู่มันมองไม่เห็นข้างในอะดิชุดเราอะโอ้อดดูตอนโดดเลยว่ะ แล้วประเด็นเราเจอปืนขอดไหมเนี่ยโอ้โหไม่ตัวหายากซะด้วยผมทุกคนครับ แต่ถามปืนขอดมันโกงไหมรอบนี้ผมมองว่ามันเฉยๆนะเพราะว่า stat มันก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรนะครับผมทุกคน เฮ้ยแต่กิจกรรมนารูโตะมันหมดแล้วอะผมทุกคนต่อไปก็เล่นได้อย่างสะดวกแล้วดิอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดผวาสกง skill แล้วกูเดี๋ยวแก่นซากุระเดี๋ยวก็พันปักษามาโอ้โห ก็จะกระเป๋าสวยจริงผมทุกคนครับอันนี้คือเป็นกระเป๋าเลเวลสองอยู่นะคือกระเป๋าตรงนี้มันจะมีแยกเลเวลนะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใหม่เลยปะรู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่เคยเข้ามาในเกมนะครับผมตัวนี้เนี่ยแต่รูปร่างกระเป๋านี่ก็เหมือนเดิมย้อมสีอะผมทุกคนจำมันได้ดีเลยเนาะ จะมีกระต่ายสีชมพูด้วยแล้วก็มีตัวเก่าด้วยที่ว่าแบบเอ่อหลายๆคนน่าจะเห็นกันที่ว่าเป็นตัวเก่าเลยอะเออตัวแรอะ เอ้ยพวกเองอย่าเพิ่งตายกันหมดนะไอ้หนุ่มใจเย็นๆดิรอพี่ด้วยอุ้ยตรงนั้นมีกระเป๋าสามไปเอาก่อนกระเป๋าสาม ไม่ใส่กระเป๋าสามมาแล้วเท่เลยผมทุกคน สวัสดีครับขออนุญาตเหยียบเหรียญก่อนนะครับ จะเอาไปรีกล่องนะครับ มันจะเจอไหมเนี่ยถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรามารีวิวชุดเอาละกันนะครับผมทุกคนเนาะ หรือว่าเราควรขับรถเหยียบเหรียญก่อนกว่าจะได้ปืนขอดคนหมดแมปพอดีผมดูฮะผมดูตรงเนี่ยการรีวิวของเราเนี่ย เฮ้ยข้างในมีตัววะ นี่ไอ้น้องโทษทีพี่มาหาปืนขอดเองมีปะโทษโทษพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจน้องเองมาเจอพี่พอดีพี่บอกคนดูแล้วพี่ไม่อยากยิงใครเลยเนี่ยพี่อยากหาปืนอย่างเดียวเนี่ยน้อง เองไม่ช่วยหาพี่ไงซวยไปดิงั้นอะ ข้างบนมีหีบเหลืองอยู่คนยังไม่เปิดไปด้วยหวานฉ่ำรีบเลยค่ะรีบดีเลย คอร์ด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 ไม่มีอีกแล้วคอร์ดกู โอ้ท่อว่ะ อืมเอ็งมีปืนขอดไปหนุ่มเอ็งนั่งทำอะไรอ่ะ
Double kill.
พี่จะหาปืนขอดอ่ะ มีเอฟเฟกต์คุณดูไหมมันจะขึ้นมาตรงหัวไหล่นะผมเมื่อเรายิงคนได้เมื่อกี้นะผมจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะเผื่อทุกคนไม่เห็นกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นแน่แน่ นี่ไงเอ็งมีปืนขอดปะล่ะ
Triple kill.
มีปืนขอดกันไหมอ่ะ พี่มาหาแค่ปืนขอดนะลูกเดี๋ยวขอดูกล่องนี้ก่อนฮะเผื่อมีอันนี้คือกล่องดวงใจนะครับผมทุกคนอุ้ยข้างหน้าก็มีเหรียญอีก พี่ไปเอาน้อง อืม
Quadra kill.
อะไรนะเอ็นเอฟเฟกต์คนดูเนี่ยเห็นไหมขึ้นอยู่เนี่ยเป็นคล้ายดาวเป็นลุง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 อยู่อ่ะ จะไม่ drop เลยจริงๆเหรอวะอุ้ยเหลือสองพันอีกแล้ว แม่งขอดต้องได้แล้วแหละคนดูเนี่ย กูจะท้ายเกมเนี่ยเพื่อน กูจะเป็นแชมป์แล้วมั้งเนี่ยอยู่นอกหมอกเนี่ย รีจนเหรียญหมดอ่ะสี่ห้าพันอ่ะไม่มาสักขอดเลยพอแล้วไปรีวิวชุดดีกว่าผมทุกคนนะ ข้างหน้ามีตัวนั่งอยู่ฮะ นี่ไงน้องมันนั่งทำอะไรอยู่น้องโดนไปดิดูเอฟเฟกต์ดิดูเอฟเฟกต์ดิมันจะมีกระต่ายตัวเล็กโผล่มาจากหัวไหล่ซ้ายนะครับผมทุกคนเผื่อบางคนไม่เห็นนะ
Dominating.
พอแล้วผมจะได้คิวคนแล้วหาคอร์ดไม่เจอ ตาย แตก บอกแค่นั้นแตกเจอต้นกล้าไอริสอ่ะ
Unstoppable.
เขารู้เรื่องกันเขารู้มือกันต้นกล้าเองวางไอ้วอลไปก็แค่นั้นเลยน้องไม่ได้ช่วยอะไรหรอก หาไม่ได้ก็ไม่หาอะไรทำไมเจอเดี๋ยวคนเล่นแปลกๆวะเนี่ย
Rampage.
มันเป็นบอทเหรอคนดู ก็เหมือนไม่ใช่นะบางคนน่ะแต่ก็เหมือนเป็นบอท เฮ้ยนี่ผมกดแหลงมานะเว้ยคนดู แปลกแล้วผมว่าเกมเริ่มแปลกแล้ว คนก็เต็มห้าสิบคนท้ายมีตัวฮะ กำลังเดินขึ้นเดินอยู่ อ่าตรงนี้ตรงนี้หน้าทรงตึงว่ะ ตรงนี้แน่ทรงตึงว่ะลูกอีตึงว่ะ ตรงนี้ อันนี้ตึงไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ยมันจบไหน ก็โอเคผมนะเราก็รีวิวช่วยทุกคนดูไปแล้วนะ
Don't blink.
ผมเพื่อนๆชอบกัน
The show's about to begin.
หรือเปล่านะผมแต่ผมผมมองว่าไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นยกเว้นกระเป๋าและกระเป๋าสุ่มออกง่ายนะสี่สิบเก้าโทเค็นเองนะผมมองว่ากิจกรรมนี้ผมพูดจริงเลยว่ากระเป๋าใบเดียวส่วนชุดไอ้กระต่ายตัวเนี้ยมันมันเป็นชุดที่ว่าเขาย้อมสีกันมาบ่อยต่อบ่อยแล้วผมทุกคนคือมันเกลื่อนเอาตรงแทบ
Don't blink.
ไม่ค่อยมีใครใส่ผมพูดแค่นั้นเลยแทบไม่ค่อยมีใครใส่น้อยที่จะมาใส่นะ
The show's about to begin. Don't blink.
ครับผมเพื่อนๆครับ
The show's about to begin.
อ่า Booyah Pass รอบนี้สวยกว่าเยอะมากนะครับผมทุกคนเอาเงินไปซื้อ Booyah Pass ดีกว่านะครับผมถ้าใครอยากให้พี่ก้ารีวิว Booyah Pass บอกได้นะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้าขอตัวกราบลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ